แยกนี้เป็นแยกย่านความเจริญอีกหนึ่งย่านของกรุงเทพมหานครก็ว่าได้ สะพานด้านหน้าของบาวโบเป็นสะพานเหล็กเนาะพี่น้องเนาะที่ทอดยาวไปจนฮอด พุ่นแล้วพี่น้องสามย่านพุ่นแล้วสวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องทุกท่านนะตอนนี้บาวโบอยู่ที่สี่แยกพี่น้องเอ๋ยอังรีรูนังเนาะพี่น้องเนาะตัดกับถนนพระราม4นะท่านผู้ชมนะครับฝั่งนั้นจะเป็นถนนนะฮะถนนสุรวงศ์เนาะพี่น้องเนาะ ที่มีจุดเริ่มต้นตัดกันตรง ถนน นราธิวาสพี่น้องเอ๋ยนะตรงสีลมนะ ด้านบนก็น่าจะเป็นสะพานนะฮะสะพานไทยญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะสะพานเหล็กนั่นเอง อันนี้คือทางเท้าที่มีการปรับปรุง และแก้ไขเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังซ่อมแซมอยู่ บาวโบจะย่างไปสวนลุมพินีพี่น้องเอ๋ยเนี่ยย่างมาจากสามย่านเนาะพี่น้องเนาะ บนถนนพระยาไทย ที่ตัดกับถนนพระราม4นะฮะตรงมาตรงนี้บาวโบจะไปสวนลุมพินีนั่นเอง เป็นบรรยากาศยามแลงๆ5 โมงแลงพี่น้องเอ๋ยเนี่ย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะฮะสภากาชาดไทยเนาะพี่น้องเนาะ โรงพยาบาลจุฬาก็เป็นโรงพยาบาลที่น้อง คนลาวนะพี่น้องเด็กน้อยคนลาววัย7 เดือนมาผ่าตัดหัวใจนั่นเอง นี่ก็จะเป็น ทางเดินฟุตบาทพี่น้องเอ๋ย ทางเดินฟุตบาทที่จะย่างไป ตรงสวนลุมเนาะพี่น้องเนาะ ด้านหน้าของบาวโบก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่จะตรงไปนะฮะ ถนนวิทยุเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวขวาไปทางสีลมนะฮะ เลี้ยวซ้ายไปทางราชดำริเนาะพี่น้องเอ๋ย ต้องขอโทษขออภัยที่บ่ได้เว้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาษาไทยเพราะว่า มีความ จุดประสงค์หลายๆอย่างพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาวโบเองบอกภาษาลาว บางท่านก็บ่มักนะฮะ บาวโบบอกภาษาไทยบางท่านก็อาจจะบ่ชื่นชอบ ถึงจังไรก็แล้วแต่ภาษาตัวเองก็ถือว่า เป็นภาษาที่ถนัดแล้วพี่น้องเอ๋ยขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะตรงมาด้านนี้จะเห็นนะฮะ มี รางรถไฟพี่น้องเอ๋ยนะฮะรางรถไฟฟ้าสาย สนามกีฬา ไปบางหว้าเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้เป็นแยกศาลาแดง แยกศาลาแดงพี่น้องเอ๋ย นี่เลยปั่นจักรยานมาสามารถล็อกไว้เก็บไว้ตรงนี้ พี่น้องเอ๋ยแล้วบาโบก็ยังมาหอดตรงถนนราชดำริพี่น้องเอ๋ยนะฮะตัดกับถนนที่จะไป วิทยุไปพระราม4เนาะพี่น้องเนาะ ไปสีลมฝั่งขวาจะไปสีลมพี่น้องเอ๋ยตรงไปจะไป ทางถนน วิทยุเนาะฝั่งซ้ายมือจะเป็นถนนราชดำริ โอ้ยตรงนี้เป็นแยกศาลาแดงพี่น้องเอ๋ยแยกศาลาแดงนั่นเอง สะพานไทยญี่ปุ่น เดี๋ยวบาวโบจะขึ้นไปตรงสะพานสูงๆเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บาวโบก็ขึ้นมาบนสะพานเนาะพี่น้องเนาะ จะย่างข้ามไปตรงถนนสีลม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนลุมพี่น้องไอ้สวนลุมพี่นี่นะ แล้วก็จะมี MRT ตรงนั้นนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแยกความเจริญพี่น้องเอ๋ย สะพานเหล็กสะพานไทยญี่ปุ่น สำหรับมื้อนี้บาวโบเองก็ได้มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ อย่างมาก สถานที่ย่านความเจริญอีกหนึ่งสถานที่ของกรุงเทพมหานครสกายวอล์กเชื่อมต่อเข้าไปในห้าง โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ แยกนี้เป็นแยกย่านความเจริญอีกหนึ่งย่านของกรุงเทพมหานครก็ว่าได้ สะพานด้านหน้าของบาโบเป็นสะพานเหล็กเนาะพี่น้องเนาะที่ทอดยาวไปจนฮอด พุ่นแล้วพี่น้องสามย่านพุ่นละ โอ้โห ด้านบนก็จะเป็น รางรถไฟฟ้า BTS เนาะพี่น้องเนาะสายสนามกีฬาบางหว้า นี่เลยลานด่างก็จะเป็นMRT สีลมเนาะพี่น้องเนาะ สีลมศาลาแดง โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะย่านความเจริญของเมืองไทยตึกสูงใหญ่พาโธ ซ่อนเด้ ตอนนี้บาโบก็ลงมาตรงถนนพระราม4พี่น้องเอ๋ย ถนนพระราม4เนาะพี่น้องเนาะที่จะมุ่งหน้าไปทางถนนวิทยุ เดี๋ยวบาโบจะข้ามไปตรงสวนลุ่มกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้อยู่ที่ถนนพระราม4จะข้ามไปสวนลุ่มพี่น้องเอ๋ย สวนสุขภาพนะฮะสวนที่เป็นสวน เป็นป่ากลางกรุงเทพเลยครับ บนแยกศาลาแดง ตอนนี้บาวก็ถือว่าข้ามฝั่งมาตรง สวนแหละพี่น้องไอ้สวนลุมพินีนะครับบนแยกศาลาแดงพี่น้องเอ้ยแยกศาลาแดงเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสิ่งที่บ่าวโบ้เองก็อยากจะนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ถึงความอลังการของเมืองไทย ถึงความตื่นเต้นและก็ตื่นใจ เบิ่งยามใดกะบ่มีเบื่อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มายามใดกะตื่นเต้นตลอดเวลา นี่คือถนนพระราม 4 พี่น้องเอ๋ย จะมุ่งหน้าไปทางแยกวิทยุเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าถนนนี่เชื่อมต่อกันได้เบิดเนาะพี่น้อง ถนนของเมืองไทย บ่าวโบ้เองก็ถือว่าได้ย่างมาเนี่ย อ่านตามป้ายบอกทางไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ มาตั้งแต่เช้าๆ พู้นแล้วมื้อนี้ เก็บภาพบรรยากาศความตื่นเต้นนะ ฝากต้อนพี่น้อง แล้วก็ฝากต้อนตัวเองแน่ เพราะว่าตัวเองก็บ่เคยเห็นเนาะ หลายๆ คนอาจจะเคยมาแล้ว ก็อาจจะเป็นเรื่องปกติและเป็นเรื่องธรรมดา สำหรับตัวบ่าวโบ้นี่นะ ตัวบ่าวโบ้นี่นะ เห็นยามใดก็ตื่นเต้นตลอดเมืองไทย โอ้ เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ย ท่านใดที่มักคลิปของบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวโบ้เด้อพี่น้องเอ๋ย สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สิขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ